สวัสดีครับ วันนี้มาดูว่าปลั๊กไฟตัวนี้เป็นอะไรเนาะ เวลาเสียบปลั๊กไฟเข้านี่ ไฟที่บ้านผมจะตัดทริปทุกครั้งเลย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร มาดูกันนะครับ ดีที่บ้านมีระบบตัดไฟที่ดีหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่ดีน่าจะเป็น ถ้ามันไม่ทริปเนาะ ไฟน่าจะไหม้บ้าน มาดูที่ว่าเหตุปลั๊กตัวนี้เป็นยังไงเนาะ ดูเป็นเพราะอะไรเนาะ ขอให้ดู ดู สายไฟมันพันกันอยู่อย่างนี้เนาะ แสดงว่าเวลาใช้ไปใช้ไปนี่ ตัวนี้จะหมุนเข้าพันเข้าเรื่อยๆ พันเข้าเรื่อยๆ จุดสัมผัสตรงนี้มันก็เลยมาพันเข้ากัน มันก็เลยช็อต มันสัมผัสกันมันเลยช็อต เวลามันพันมันก็หมุนไปเรื่อยๆ เนาะ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ทำให้สายสองเส้นนี้มันสัมผัสกัน มันก็เลยทำให้เกิดไฟช็อต วิธีแก้ไขเนาะ วิธีแก้ไขอันดับที่ 1 ก็พันคืนเนาะ หมุนคืนมา หมุนคืน หมุนคืนเนาะ หมุนคืนให้เป็นอิสระก่อนเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็หาเทปพันสายไฟสีดำหรือสีอะไรก็ได้ หมุนพันตรงนี้ไว้ ตรงนี้ไว้ นี่แบบว่า เดี๋ยวไว้ ทำให้มันแน่นเนาะ ตรงนี้ให้มันแน่น ล็อกไว้ มันแน่น แน่นตรงนี้ โอเค แบบนี้นะ โอเค เรียบร้อย โอเคครับ อันนี้มันก็จะแน่น อันนี้ โอเค อันนี้ก็จะแน่นนะ ไม่สามารถหมุนไปหมุนมาได้ โอเค อันนี้วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สำหรับสายไฟที่มันไม่ได้มาตรฐานเนาะ ก็จะเป็นหลวมๆ อยู่ตรงนี้ ถ้าหลวมปุ๊บ เราต้องหาวิธีแก้ไขตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหาทำให้เกิดไฟไหม้บ้านหรือลัดวงจร ทำให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินได้เนาะ อันนี้ให้ระมัดระวังนะครับ สำหรับ